เสียงก้องจากอดีตตำนานวัดขุนกอง และรักนิรันดร์ปาจิตอรพิม หากเราลองสดับฟังเสียงลมหายใจของแผ่นดินนางรอง เราอาจได้ยินเสียงสะท้อนจากอดีตการ ที่ยังคงดังกึกก้องมาจนถึงทุกวันนี้ ย้อนกลับไปในสมัยกรุงศรีอยุธยา ราวพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมื่อครั้งที่แผ่นดินยังลุกเป็นไฟ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และสมเด็จพระเอกาทศรส ได้กรีธาทัพหลวงมุ่งหน้าสู่กัมพูชา และณจุดหยุดพักทัพในเมืองนางรองแห่งนี้ ขุนกอง นายทหารผู้ควบคุมเสบียงผู้เกรียงไกรได้ตัดสินใจสร้างวัดขึ้น เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่เหล่าทหารกล้า วัดแห่งนี้จึงถือกำเนิดขึ้นในนาม วัดขุนกอง กาลเวลาได้หมุนผ่านไปนับร้อยปี นามที่เคยเรียกขานว่าขุนกอง ตามชื่อนายทหาร ได้ค่อยๆ เพี้ยนเสียงไปตามยุคสมัย จนกลายมาเป็นวัดขุนก้องในปัจจุบัน เสมือนหนึ่งจะประกาศว่าเกียรติประวัติและความศรัทธาของบรรพชน จะยังคงดังกึกก้องอยู่ในความทรงจำของลูกหลานชาวนางรองตลอดไปทว่าความพิเศษของดินแดนแห่งนี้มิได้มีเพียงเรื่องราวของนักรบเพราะเคียงข้างกำแพงวัดยังมีลมหายใจของความรักซ่อนอยู่ อนุสรณ์สถานแห่งความรักท้าวปาจิตนางอรพิม ตำนานรักแท้ที่ยิ่งใหญ่ของพื้นถิ่นอีสานใต้ เรื่องราวการพลัดพราก การตามหา และความซื่อสัตย์ที่ฝ่ายหญิงมีต่อคนรักได้ถูกจารึกไว้ณศาลข้างวัดแห่งนี้ เมื่อคุณมาเยือนวัดขุนก้อง คุณจึงไม่ได้เพียงแค่มาสัมผัสประวัติศาสตร์การศึกของชาติ แต่ยังได้สัมผัสถึงหัวใจที่มั่นคงในความรักของตำนานปาจิตอรพิม จากศรัทธาของนักรบสู่รักนิรันดร์นี่คือเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในทุกย่างก้าวณเมืองนางรอง สัมผัสเสียงก้องจากอดีตด้วยตัวคุณเอง BuriramWorld มหานครอีสานใต้สเราะกราวออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เออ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 